ไปดูที่แรกก่อนนะครับที่อุทัยธานีที่ลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดครับก็มีชาวอุทัยธานีกว่า 10,000 คนเลยนะครับพร้อมใจกันใส่เสื้อสีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับร่วมกันร้องเพลงชาติไทยแสดงจุดยืนในการปกป้องถวายกำลังใจแด่พระองค์ท่านนะครับก่อนที่จะร่วมกันเดินเท้าจากจุดหน้าศาลากลางไปร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่บริเวณหน้าที่ประทับส่วนพระองค์นะครับเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ สระบุรีก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองครับนายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำผู้บริหารแล้วก็ส่วนราชการและประชาชนนะครับ 1,200 คนครับใส่เสื้อม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับแสดงพลังปกป้องถวายกำลังใจแด่พระองค์ท่านร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและก็อ่านแถลงการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันแล้วก็ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวโรกาสวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 ด้วยครับ ที่ตราดก็เช่นเดียวกันนะครับบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับนายณัฐพงษ์สงวนจิตนำข้าราชการแล้วก็ประชาชนชาวตราดนะครับแต่งกายชุดสีม่วงและสีเหลืองชูธงชาติไทยและธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะครับร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติโดยได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงชาติไทยและร่วมการปฏิญาณตนจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับก่อนที่จะร่วมกันโบกสะบัดธงชาติไทยนะครับนี่ก็เป็นประมวลภาพนะฮะเมื่อวานก็เรียกว่าหลายหน่วยงานหลายจังหวัดเลยนะฮะที่ได้ร่วมกันแสดงพลังปกป้องพระองค์ท่านนะครับ